สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจตุรพร นรสาร ครูประจำรายวิชาภาษาไทย โรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน จังหวัดสุรินทร์ค่ะ สำหรับการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้นะคะ ก็จัดทำโดยกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ เป็นรายวิชาเพิ่มเติมนะคะ ก็คือรายวิชาการอ่านและเขียนวรรณกรรมค่ะ ซึ่งในรายวิชานี้นะคะ ก็จะเรียนโดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ โดยในแผนนี้เนี่ยนะคะ มีจุดประสงค์เพื่อให้นักเรียนเนี่ยนะคะ สามารถแต่งเพลงที่มีลักษณะเนื้อหาเป็นแก่นหลักโดยใช้นิราศค่ะ ก็คือเป็นเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการคร่ำครวญการจากลา ซึ่งเป็นการปรับประยุกต์ใช้จากนิราศให้มีความทันสมัยมากขึ้น และทำให้นักเรียนได้เข้าใจถึงแก่นแท้ของนิราศอย่างแท้จริงค่ะ
นิราศอะ ความหมายพวกนี้ keyword ที่เราตอบมามันถูกหมดเลยนะ
สำหรับกิจกรรมที่ใช้นะคะ ส่วนมากเนี่ยจะเป็นนวัตกรรม อย่างเช่น ที แพ็ค เนี่ยนะคะ ถ้า ที แพ็ค ที่เห็นได้ชัดเจนในคาบนี้เลยนะคะ ก็คือ Jamboard ต่างๆเนี่ยนะคะ ก็มาใช้ร่วมกันเช่นกันนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยนะคะ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยการใช้เทคโนโลยีมาร่วมด้วยนั่นเองค่ะ
นิราศ ถ้าแปลตรงตัว จะแปลว่า depart to be separate separate คือการถูกแยก นึกออกไหม to be separate คือการถูกแยก from a loved one หมายถึงว่าถูกแยกออกจากคนรัก
และนอกจากนี้นะคะก็ยังได้สอดแทรกเนื้อหาภาษาอังกฤษ โดยใช้นวัตกรรม คลิว นั่นเองนะคะ ก็คือสอนให้นักเรียนเนี่ยนะคะ รู้จักความหมายของนิราศในภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ นวัตกรรม Project Based Learning นะคะ Project Based Learning ตัวนี้เนี่ยนะคะก็จะเห็นได้เลยว่าเด็กๆนี่นะคะมีโปรเจกต์ที่ต้องรับผิดชอบก็คือการแต่งเพลงและสร้าง Music Video นะคะ หรือว่า เอ็ม วี เพื่อประกอบเพลงนั่นเองค่ะ โดยได้ดำเนินการใช้นวัตกรรม ที แพ็ค คลิว Project Based Learning และนอกจากนี้นะคะ ยังได้ดำเนินการนำนวัตกรรมการคิดขั้นสูง โดยใช้ Creative Based Learning เข้ามาพัฒนาความคิดขั้นสูงในด้านการคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนด้วยค่ะ
เปิดข้าวทิ้งคราวทางจบสู่จำเป็นอาจิณ
นี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของการกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนค่ะ ด้วยการให้นักเรียนอ่านวรรณคดีไทยในรูปแบบต่างๆนะคะ อย่างเช่นทำนองแรปที่ได้นำเสนอไปข้างต้นค่ะ
สำหรับ Community Based Learning นะคะ โรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน เป็นโรงเรียนที่มีความหลากหลายเกี่ยวกับชุมชนนะคะ เราจึงใช้พื้นที่โรงเรียนเป็น Community ให้นักเรียนนะคะ และนอกจากนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้สร้างสรรค์ผลงานมาจากพื้นที่ของโรงเรียนค่ะ อย่างเช่น เพลงสาวข้าวมันไก่นะคะ ก็จะได้แรงบันดาลใจมาจากโรงอาหารของโรงเรียนนั่นเองค่ะ
ผลที่ได้จากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็คือ หนึ่ง นักเรียนสามารถแต่งเพลงได้ แต่งเพลงที่มีเนื้อหาใจความสำคัญคือนิราศทำให้นักเรียนเนี่ยมีความสุข เพราะว่าในห้องเรียนเนี่ยเขาได้เอากีตาร์มาพอเอากีตาร์มาปุ๊บเขาได้ร้องเพลง เขาดูมีความสุขมากๆนะคะ กับการที่ได้โชว์ผลงาน แล้วเขาก็ภูมิใจในผลงานของตัวเองด้วยค่ะ
คิดถึงเรื่องเก่า เรื่องที่ทำให้ฉันยังคงเหงาที่เธอไม่เข้าใจ
เธอเป็นเพียงแค่ฝันที่ยังอยู่ในนั้นตรงที่เดียวกับฉันที่เรามีกันคงเป็นแค่ฝันและเธอเป็นคนคนนั้นที่อยู่ในใจฉันถึงแม้เป็นเพียงแค่ฝันแต่ในใจฉันยังคงไม่ลืม จากใจ
กลางท้องนภา ที่เธอกับฉันอยู่เคียงข้างกันตลอดเวลาที่ได้พบเจอ มันทำให้ฉันเข้าใจ ภายใต้แสงจันทรา เราโอบกอดกันอยู่บนพื้นทรายมีลมทะเลพัด มา มันทำให้ฉันเข้าใจ คุณนั้นน่าฮัก คุณนั้นน่าฮัก สักพักจะเป็นของผม มองยิ่งมองยิ่งหลง คงเป็นคุณเท่านั้น ใจ ไม่เปลี่ยนแปลง เธอไม่เปลี่ยนไป
นอกจากเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับนิราศแล้วนะคะ นักเรียนยังใช้รถในวรรณคดีมาช่วยในการส่งเสริมบทเพลงให้มีความหมายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เนื่องจากนักเรียนโรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน เป็นนักเรียนที่มีความสามารถทางด้านดนตรี และมีความชื่นชอบในเรื่องของดนตรีอยู่แล้ว จึงทำให้การจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ นักเรียนเรียนอย่างมีความสุข ภูมิใจในผลงาน และบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ค่ะ สำหรับปัญหาที่พบนะคะ เนื่องจากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยนะคะ มีนวัตกรรมที่หลากหลาย จึงทำให้ไม่สามารถดำเนินการเสร็จสิ้นภายในหนึ่งคาบได้ ผู้สอนนะคะจึงปรับเปลี่ยนมาใช้เป็นกระบวนการเรียนการสอนที่เป็นหนึ่งหน่วยการเรียนรู้นั่นเองค่ะ
ทำผลงานเป็นมิวสิกวิดีโออัปโหลดลง YouTube แล้วก็เผยแพร่บทเพลงที่นักเรียนได้แต่งนั่นเองค่ะ
ก็ครูเป็นเป็นครูที่เรียกได้ว่าแตกต่างจากครูท่านอื่นมากให้เวลาค้นหาตนเองได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบด้วยครับ
ขอบคุณครูมากเลยครับที่ส่งเสริมเรื่องดนตรีและการทำเพลง
ครับก็ เป็นการเรียนการสอนที่ดีครับก็ผสมผสานได้ดีครับทำให้การเรียนไม่น่าเบื่อครับการทำเพลงก็ค่อนข้างยากนิดนึงครับด้วยเวลาที่จำกัดแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ที่ค่อนข้างเยอะเครื่องดนตรีอะไรด้วยครับมันก็เลยค่อนข้างยากนิดนึง
ด้วยความที่ว่ามีเวลาจำกัดนะครับก็เลยเหมือนเป็นการดึงศักยภาพของเราออกมาแบบขั้นสุดนะฮะคือไม่คิดด้วยซ้ำว่าพวกผมจะได้ทำเพลงด้วยซ้ำนะครับก็เลยรู้ว่าตัวเองพอมีศักยภาพอยู่บ้างในด้านนี้เป็นพ่อครูเลยที่ทำให้พวกผมรู้
ขอบคุณคุณครูมากครับ
ภูมิใจในตัวเองรู้สึกภูมิใจในทุกคน ช่วยกันทำครับผม
เรียนกับครูแล้วสนุกครับอ๋อพอเห็น เอ็ม วี ก็ตื้นตันครับรู้สึกภูมิใจในผลงานตัวเองครับ
มีความสุขมากๆเลยครับรู้สึกสนุก มันมากครับก็ตื้นตันมากเลยครับ
ครูให้เด็กทำในสิ่งที่ชอบมีความกล้าแสดงออกเป็นคนแนะนำแนวทางให้เด็กว่าควรเริ่มจากตรงไหนหรือทำยังไงครับครูต้องการให้เด็กสร้างความมั่นใจตัวเองแล้วก็กล้าที่จะโชว์ความสามารถพิเศษตัวเองในการเล่นดนตรีหรือการทำคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ
ครูเป็นคนที่สอนสนุกแล้วก็มีวิธีการสอนที่แปลกใหม่ทำให้รู้สึกว่าอยากเรียนกับครูอีกเรื่อยๆค่ะ
ค่ะก็ตื่นเต้นทุกครั้งแล้วก็ลุ้นทุกครั้งว่าคาบต่อไปครูจะสอนอะไรและมีวิธีการสอนยังไงค่ะ
ได้พัฒนาศักยภาพใหม่ๆของตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะ
ความท้าทายแล้วก็ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆในการทำงานร่วมกับเพื่อนค่ะ
ครูสอนดีเข้าใจง่ายครูน่ารัก
ก็รู้เป็นเพียงแค่ฝันแต่ถึงอย่างนั้นคงต้องจำจากเพราะเรื่องสองเรานั้นคือนิทานคงถึงเวลาที่ต้องจางจากดวงใจนี้ที่มีให้เธอนั้นยังคงเป็นดวงเดิมเสมอถึงแม้จะจากกันไปแต่ว่าใจของฉันยังเป็นของเธอ
เธอเป็นเพียงแค่ฝันที่ยังอยู่ในนั้น ตรงที่เดียวกับฉันที่เรามีกันคงเป็นแค่ฝันและเธอเป็นคนคนนั้น ที่อยู่ในใจฉันถึงแม้เป็นเพียงแค่ฝันแต่ในใจฉันยังคงไม่ลืม จากใจ
ขอวอนดวงดาวบนฟ้าได้โปรดฟ้าส่งเธอคืนมา ให้เธอนั้นอยู่เคียงข้าง ฉันเพียงแค่นั้นฉันก็สุขใจ Please กลางท้องนภา ที่เธอนั้นอยู่เคียงข้างฉันตลอดเวลาที่เราพบกัน ทำให้ฉันเข้าใจ ภายในแสงจันทราเราโอบกอดกันอยู่บนพื้นทรายลมทะเลพัดมา เธอกับฉันอยู่เคียงข้างกา
Yeah, yeah, yeah.
ย
ฟังรับไม่ไหวถ้าหากจะฟังได้แต่ยังมองดู I just wanna make it up to you ถึงน้อยตอนที่ฉันรู้แต่สุดท้ายคงไม่เป็นเธออยู่อยากให้รู้ว่าทุกวันที่ฉันนั้นคิดถึงเธอว่า
ครั้งที่ได้เจอเธอเธอทำให้ใจฉันหลงได้ทุกเวลาเวลาที่ไม่ได้เจอเธอมันทำให้ใจฉันทุกข์และทรมานฉันเฝ้าเจอเธอทุกๆวันเฝ้ารอทุกวินาทีหวังว่าสักวันเธอจะได้เห็นว่าฉันนั้นรักเธอมากจริงๆ คุณนั้นน่าฮักคุณนั้นน่าฮักสักพักจะเป็นของผม มองยิ่งมองยิ่งหลง คงเป็นคุณเท่านั้น ใจไม่เปลี่ยนแปลง เธอไม่เปลี่ยนไป ใครก็เปลี่ยนเธอไม่ได้ บอกแล้วไง เธอ
คืนนี้ มันช่างเหงาลึกๆในใจ เพราะคิดถึงเขามันเลยต้องเศร้า ไม่รู้ทำไม ดึกแล้ว ควรจะนอนก็พอเข้าใจ และคิดถึงเขา จะได้ไม่เศร้า แต่ทำไม่ได้ เบื่อที่ต้องมาคิดถึงเธอในตอนจะนอนฉากในความทรงจำดีๆที่มีมันยังสะท้อนหมอนที่เราเคยหลับเคยนอน วันนี้ทำให้ฉันไม่หลับไม่นอน เบื่อที่ต้องมาคิดถึงเธอไม่หลับตาเป็นเพราะเธอคนเดียวที่ทำให้ฉันนั้นหลับช้าเช้าที่ฉันนั้นตื่นมา และพบว่าเธอไม่กลับมา
สำหรับวันนี้การนำเสนอการจัดการเรียนการสอน โดยคุณครูจตุรพร นรสาร ก็จบลงเพียงเท่านี้ ครูขอขอบคุณนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ที่อนุญาตให้ครูเผยแพร่ผลงานนะคะ ขอขอบคุณค่ะ
เปิดคาบทิ้งคราวทำจบสู่จำเป็นอาจิณ